เอยโยซับสวัสดีทุกท่านครับอยู่ผม bbq gamer นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม My Hero Ultra Rumble นะครับผม ก็ผมจะลองไป test ตัวผู้หญิงตัวนี้นะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ น่าจะชื่อนี้นะ Uraraka การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ติดตามด้วยนะ มันเป็นคล้ายๆกับเกม MOBA ผสมกับเกม FPS นะครับผม เกมนี้ก็มีสายตัวละครด้วยนะครับ มีสายความเร็ว สายโจมตีระยะใกล้ สาย damage อะไรพวกนี้ด้วยนะ ตัวผมรู้สึกว่าจะเป็นสายความเร็วนะ เป็นสัญลักษณ์สีฟ้านี้นะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะฮะปุ่มควบคุมต่างๆก็ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะฮะช่วงแรกก็ต้องฟาร์มของก่อนนะครับช่วงแรก เหมือนเป็นเกม แนว battle royale นะครับ อย่าเพิ่งไปบวกก่อนดิเพื่อน เพื่อนอะไรเพื่อน
使うやついる。気が変わった。使うやついるか、くれてやるよ。
ผมจะเอาเป็นสีอะไรเดียว เอาสีเหลืองกับสีเขียวดีกว่านะฮะ สีเหลือง เติมเกาะไปก่อน เติมเกาะนี่มันคล้ายๆกับเกม Fortnite นะฮะ อีกฝ่ายหนึ่งน่าจะไปฟาร์มแล้วฮะ อันนี้สีอะไรวะ สีแดงน่าจะสีแดง มีสีเขียวสีเขียวเลเวล2ครับ สีเขียวเนี่ยมันจะฟื้นฟู HP นะ
使うやついるか、くれてやるよ。使うやついるか、くれてやるよ。気が変わった。
มีสีเหลืองอยู่ในนี้เพื่อน mark จุดไว้ มันรวมกันไม่ได้นี่หว่า
気が変わった。
รวมกันไม่ได้ ปึ๊บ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  ถอยมา เรียบร้อย ตัวนี้น่าจะไม่รอด ปัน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  ดาว เรียบร้อย โอ้ย ถอยก่อน เพื่อนระบวกกันอยู่ฮะ โอเค ตัวไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ามันอยู่ใกล้ๆนี่เองโอ้ my gosh ผมหาไม่เจอช่วยหน่อยเพื่อน เรียบร้อย ฝั่งมันทั้งนั้นเลยอยู่ตรงนี้ เอาใหม่เอาใหม่ แผนที่รู้สึกว่าจะมีอยู่แผนที่เดียวอยู่เลยนะครับตอนนี้นะ เกมก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ มา
心強いや。
เฮ้ย โอ้ย มาดิครับ มาดิครับ นี่ เพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เพื่อนเราไปคนละทางกันเลย เพื่อนเรามาในนี้ มีอะไรบ้างเนี่ย สีเหลืองเหรอ บวกอะไรอะ Defense สีเขียว HP เพิ่มเกราะก่อนนะฮะ
エリア変動完了だ。まだセーフエリアにいないやつは急げ。
ขึ้นไป ผมจะเอา สีเขียวแล้วก็สีเหลืองดีกว่านะ โอ้โหเลเวล2แล้วฮะ
救難市民は俺が助けといたぜ。
นี่เราเข้ามากลางวงแล้วเนี่ย เพื่อนพาเรามากลางวงเลย เหมือนจะเจอศัตรูอยู่
攻撃された。痛え。全員クソ。ダウン取られた。俺弱え。悪い。体に力が入らねえ。
ปับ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  มาดิครับ มาดิครับ โอ้ยตาย <laughs> โดนลุมอีกแล้ว แล้วทีมผมไปไหนกันหมดเนี่ยตายหมดแล้วเหรออะไรครับเนี่ยไปที่ airdrop เลยโอเคไม่มีใครมาตรง airdrop นะฮะมีทีมเราแล้วอีกทีมหนึ่งอยู่ใกล้ๆหวังว่าเกมนี้จะได้เล่นแบบนานๆหน่อยนะฮะ เปิดเลย เปิด โอ้โหโอ้โห โชว์ใหญ่เลยโชว์ใหญ่เลยเพื่อนเรา เก็บเลือด ตรงนั้นไอเทมอะไรวะ สีเหลือง สีฟ้า คืออะไรอ่ะเพราะมันอัพ skill เหรอ นี่สภาวะไร้แรงโน้มถ่วง เพื่อนมีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย ก็ สีแดง
俺がもらう。
มันเขียนหรือเปล่าว่าของใครของใคร โอ้ในนี้มีของ สีเขียวฮะ ใช้อันเล็กไปก่อน โอเคมีอัปเกรด skill ด้วย เพื่อนเราบวกแล้วเหรอ มาดิครับปัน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  เรียบร้อย มีสีฟ้าไหม ปั๊บปั๊บปั๊บเกาะแตก หวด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  มาดิครับ ตาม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  เรียบร้อย มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ขอ finish หน่อย เรียบร้อยอะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
敵の攻撃だ。ムカつくな。
โอเคเพื่อนเราโยนของให้ด้วยนะ อัปเกรด skill
ゴミを一匹ぶっ壊した。
อ้าวตายแล้วเหรอ ขอการ์ดอีกใบดิ
見つけた。アイテム。
โอเคเลเวล9หมดแล้ว <laughs> ไอ้เกมนี้ไวมาก สีฟ้า เพื่อนไปไหนกันเนี่ย เหลือ4ทีม
見つけた。アイテム。
อุ้ย ใครมันเล่นวะ
ここは危険だな。
อยู่ไหนวะ
決める。
ปึ๊บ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 เรียบร้อย
ここは危険だ。
เพื่อนเอาก่อนเพื่อนเอาก่อน
敵の攻撃だ。気をつけたまえ。
หวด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 
ゴミを一匹ぶっ壊した。
ไปไหนแล้ววะ โอเค
ゴミを一匹ぶっ壊した。
ตายแล้ว เปิดของก่อน
私の勝ちだ。残念だったね。
この三つどもえのバトルを制するのは一体。
全員セーフエリアの外にいるぞ。ゴーゴー。
มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เกมนี้ขอชนะบ้างเหอะ เหลือ3ทีมครับ ไต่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 เป็นปู อยู่ไหนกันนะ ผมว่าต้องอยู่ในโดมนี้แน่เลย
ここは危険だな。
อยู่ข้างบนเหรอ อ๋อ นู่นไง
エリア変動完了。この報告はプレゼントマイクがお送りしたぜ。
かっこいいな。オッケー、了解だよ。
瓦礫で。
ここは危険だな。
セーフエリアに入ってない味方がいるよ。
<laughs> แก๊งหลังคา แก๊งหลังคา เอ้ย มันกดไอ้นั้นยังไงวะ กดท่า อ๋อ นี่ไง
お互い頑張ろ
俺は次のステージに行く。
う。行きます。
ああ、やっぱ今のはなしだ。ここは危険だな。
อุ้ย
もっと早く。
敵の攻撃だ。ムカつくな。
気をつける。決める。
หวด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 
敵の攻撃だ。気をつけたまえ。
อุ้ย อุ้ย
敵の攻撃、みんな注意して。
อัดเข้าไปในนั้นแหละโอ้โหตายหมด
負けないわ。
<laughs> มันมาข้างหลังนี่หว่า
ケロケロ
เฮ้ย ไม่ได้ชนะอีกแล้วเกมนี้นะฮะ
とどめよ。
อัดในรู <laughs> ตายหมด มันซ้อนอยู่ในรูอ่ะไม่ทันได้แปลงร่างแปลงอะไรเลย พลังก็เต็ม 100% โอ้เพื่อนเรา แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว โอ้โหเกาะแตกแป๊บเดียวแตกโอ้โหดโหดโหดแรงมาก มันแปลงร่างด้วยนะฮะโอ้ยโดนโดนโดน โอ้โหน็อกไป2เลยเหรอ โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว <laughs> เพื่อนโดบเกราะแล้วฮะ กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนให้กำลังใจ โอ้ยมันเห็นนะ ตัวเขียวนี่ตัวอะไรอ่ะ กระโดดโคตรสูงเลย skill ฟังเสียงอยู่เหมือนอยู่ข้างบน เกาะมันลดน้อยมากเลยอ่ะโจมตี เดี๋ยว2ทีม2ตัวนะฮะฝั่งเรากับฝั่ง อีกทีมหนึ่ง ตัวเขียวที่มันคิวผมเมื่อกี้ กระโดดอยู่ข้างบนน่ะ นั่นไง บอบ ท่าอะไรไม่รู้ มั่วใช่ไหม <laughs> เชียร์ก่อนเชียร์ก่อน นู่นนู่นนู่น ยิงไม่โดน แล้วเพื่อนเราฟื้นเองยังไงอะ หรือว่าถ้าเรา ไม่ตายนานๆเนี่ยมันจะฟื้นเองโอ้ยเพื่อนเราโจมตีโดนหลายดอกอยู่นะ โอ้ยเกาะแตกแล้วครับ โอ้ <laughs> โดนหนักนะเจ็บหนักนะเนี่ย หาอยู่หาไม่เจอ มันเปลี่ยนมุมมองกล้องได้เปล่าเปลี่ยนไม่ได้เหรอ โอ้ยเกาะแตกแล้วครับ เฮ้ยฝั่งเราก็แตกนี่หว่า เกาะต่างคนต่างแตก ซดก่อนซดเกาะ <laughs> โอ้โหเก็บเกาะรัวๆหายไปไหนแล้วไม่รู้ อยู่ซ้ายมือ ฟังเสียงเอา นั่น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  มันเล่นอะไรกันเนี่ยจิงโจ้เหรอ เฮ้ยออกนอกวง เป็นจิงโจ้กันมั้งเนี่ยกระโดดกันอย่างเดียว <laughs> โอ้ กระโดดกันอย่างเดียวเลย โอ้ยแตกแล้วครับ โอ้สวยสวยโดนโดนโดนเจ็บนะนั่นอ่ะ หาไม่เจอหาไม่เจอ อยู่ในตึกแน่เลย โอ้อยู่ข้างหลัง โอ้ยโดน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  ตัดเกาะก่อน วงบีบแล้ว เอออาดมัน โอ้ออกนอกวงออกนอกวงใจเย็นพวก โอ้โหมันกันไว้ โอเคเพื่อนเราชนะว่ะ <laughs> เพื่อนเราชนะว่ะเชียร์เชียร์เชียร์เพื่อนเราเลเวลเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ผมดูรู้สึกว่าน่าจะ18นะเลเวลเพื่อนอ่ะอีกคนนึงไม่รู้เลเวลเท่าไหร่นะครับของผมเลเวลไม่ถึง10เลยนะเจ๋งเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ A บวกเลยเพื่อนพาชนะ A บวกเลยเลเวล19แล้วนะครับเพื่อนอีกคนนึงอ่ะโอ้โหเลเวล39เล่นไปไงวะเนี่ยโอ้เล่นตั้งแต่เริ่มหรือเปล่าเนี่ยผมเลเวล7เองนะ เนี่ยจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเล่น Uraraka นะครับผมตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เข้าไปนัวๆกับฝ่ายตรงข้ามไม่ค่อยจะได้นะครับ skill ยิงปกติเขาเนี่ยมันจะมีกระสุนไม่กี่นัดเท่านั้นนะครับสร้าง damage ได้แล้วก็ดึงตัวเราไปยังสิ่งก่อสร้างหรือว่าพื้นต่างๆได้นั่นเองนะครับโอเคครับถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบาย